สัตตะกุมารมาเล่นกับน้อง <laughs> เมื่อกี้สอนน้องแลบลิ้นด้วย สัตตะกุมารมาเล่นกับน้อง <laughs> ดูเขาเล่นกันเล่นกับสิ่งที่มองไม่เห็น ก็สนุกไปเรื่องของเขา <laughs> ดูเดี๋ยว เล่นกับสิ่งที่มองไม่เห็นครับ <laughs> นี่ครับไม่มีใคร <laughs> เล่นคนเดียวเขา นะครับ <laughs> เราก็รู้นะครับว่าเล่นกับ กุมารสัตตะกุมารครับตะมุตะมินะครับเขาก็เล่นกันอย่างนี้ทุกวันนะครับ เล่นกับน้องนะสัตตะกุมารนะดู <laughs> แล้วปล่อยให้เขาเล่นกับพี่ก่อนนะพี่สัตตะกุมารเอ้ย เล่นกับน้องอย่าสอนน้องแลบลิ้นนะอย่าสอนน้องแลบลิ้นนะครับ โอเคครับเท่านี้ก่อนครับ ฝากกดติดตามเพจกับ YouTube ท่านเจ้าคุณด้วยครับขอบคุณครับ พี่สัตตกุมารน่ะบอกน้อง bye bye หน่อยเร็ว bye bye หน่อย bye bye หน่อยเร็ว bye bye หน่อยเร็ว <laughs> ดูเขาเหมือนเขาอยากจะไปด้วยกันนะฮะมาเล่นกับน้องทุกวันอย่างนี้แหละครับ โอเคครับสวัสดีครับ